สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลองขับเจ้า Ford Ranger FX4 Max นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างที่เราเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ว่าผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาลองขับ แต่ในการลองขับครั้งนี้เป็นการลองขับในแบบ off-road และแบบเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น วันนี้มี 8 สถานีให้เราลองขับกัน เรามาดูกันซิว่าเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับ 2.0 ลิตร 213 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ที่มาพร้อมกับช่วงล่างตัวใหม่แล้วเนี่ยที่เป็นช่วงล่างเฉพาะ FX4 Max ของเขาเนี่ยทำงานเป็นอย่างไร เขาบอกว่าช่วงล่างตัวนี้มีความทนทานไม่น้อยทีเดียวเป็นรองรองน้องๆ Raptor ก็ต้องมาดูกันครับว่าช่วงล่างนั้นเป็นอย่างไรเป็นช่วงล่างของ Fox เหมือนกัน เน้นทั้งในเรื่องของการขับ on-road และ off-road ก็ต้องมาดูกันครับว่าสมรรถนะของเขาเป็นอย่างไร วันนี้เราจะลองขับใน 2 รูปแบบด้วยกัน on-road ก็จะมีแต่เป็นการ on-road แบบไม่ได้มากมายนัก off-road ก็ไม่ได้ off-road แบบดุดันมากมายนักเพราะดูจากสถานีที่อยู่ด้านหลังผมนะ เน้นในเรื่องของพละกำลัง เน้นในเรื่องของทางลาดชันที่ขึ้นและลงทางลาดชัน มาดูในเรื่องของ diff lock ซิทำงานอย่างไร ในเรื่องของแรงบิดผมไม่ข้องใจอยู่แล้ว 500 นิวตันเมตร สูงมากๆ มหาศาลมากๆ เขาพิสูจน์ตัวเองมาในหลาย ๆ รุ่น ในหลาย ๆ เวอร์ชันแล้วว่าแรงบิดเครื่องยนต์เขาไปได้ แต่วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของช่วงล่าง เรามาดูในเรื่องของการลุยออฟโรดกันดูซิว่าเจ้า Baby Raptor ตัวนี้เนี่ยจะมีจุดอ่อน จะมีจุดเด่น หรือจะมีรูปแบบการใช้งานเป็นอย่างไร ตามผมไปลองได้เลยครับผม และก่อนที่เราจะไปลองขับนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูในเรื่องของจุดเด่นของเจ้า FX4 Max คันนี้นะ ของเจ้า Ford Ranger นะ แน่นอนครับ ล้อและยางนะเป็น BF Goodrich ตัวนี้เป็นรุ่นนำเข้านะครับเป็น all terrain ซีรีส์ยางนะ 265 70 R17 และจุดเด่นอยู่ที่ช่วงล่าง Fox สูงขึ้นมา 2 นิ้วทำให้รถคันนี้นะครับสูงกว่ารุ่น FLT นะครับ 20 มิลลิเมตรแต่เตี้ยกว่า Raptor คืออยู่ตรงกลางระหว่าง FLT กับ Raptor เดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงล่างตัวนี้เนี่ยเวลาเข้าออฟโรดแล้วเป็นอย่างไร มันพอเพียงหรือเปล่ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา ในการลุยแบบที่ไม่ได้โหดร้ายมากมาย หรือจะลุยแบบโหดๆเดี๋ยวรู้กันกับราคาค่าตัวที่ 1.189 ล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวเรารู้กันเพราะว่าออปชันบางออปชันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่เข้ามา แต่เน้นในเรื่องของช่วงล่าง เน้นในเรื่องของออปชันที่เป็นออฟโรดเดี๋ยวไปดูกันจริงๆดิเมื่อเน้นออปชันออฟโรดแล้วเนี่ยการใช้งานมันจะออฟโรดได้จริงหรือเปล่า แต่จากที่เมืองนอกเขาพิสูจน์กันมานะ ตัวเนี้ย off-road ขาดใช้ได้สบายๆโอเคเดี๋ยวไปลองกันครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่นุนะครับซึ่งเป็น instructor นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ
ครับได้ครับ
ในเรื่องของสถานี
ตัดสถานีครับ
ต่างๆนะครับในการ ลองขับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูซิว่าช่วงล่างที่เป็น Fox Junior นี่แหละจะเป็นอย่างไรจะทำให้เจ้า FX4 Max คันนี้เนี่ย มีเสน่ห์น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันสถานีแรกเนี่ยเป็น ทางลาดชันลง
ใช่ครับลงทางลาดชันครับเราจะใช้เป็น four low แล้วครับแล้วก็ใส่ระบบ Hill Descent เข้าไปนะครับ
ต้องเข้า four low ก่อนนะครับโดยการเข้า
ครับ
four low คือต้องเข้าเกียร์
เข้าเกียร์ว่าง
N ก่อนนะครับแล้วก็ล้อตรง แล้วก็เข้า four low ไปนะครับรอสัญญาณขึ้นมีสัญญาณขึ้น 4L เรียบร้อยก็
ครับแล้วก็ใส่ระบบHill
เป็น four low แล้ว
Descent เข้าไปครับกด Hill Descent
กด Hill Descent ด้วยนะครับกดโอเค มีสัญลักษณ์ Hill Descent ขึ้นก็คือลดลงเขาอยู่อันนี้เราต้องการที่จะให้คุณเห็นในเรื่องของความหน่วง นะครับของเครื่องยนต์ความหน่วงของระบบเบรกที่เขาช่วยเรานะครับในการลงเนินลาดชันเดี๋ยวเราจะลองลงเนินลาดชันนะครับตอนนี้
ฮะ พวงมาลัยตรงครับ
นะฮะ
ปล่อยไหลได้เลยครับ
เนี่ยนี้ผมยกเท้าออกจากเบรกเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่า มันลงเร็วเกินไปมันลงเร็วเกินไปเนี่ยนะชันขนาดนี้เราสามารถที่จะ เซตความเร็วลงมาได้ด้วยนะเซตขึ้นเซตลงนะความเร็วเนี่ย2จนถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถที่จะเซตที่พวงมาลัยนะครับก็คือในเรื่องของ Cruise Control นั่นเอง อันนี้เป็นเจ้าเดียวที่มีนะ นี่เห็นไหมผมไม่ได้แตะเบรกไม่ได้อะไรนะอันนี้ อ่ะลดความเร็วไปหน่อยก็แตะคันเร่งส่งไปได้เลย
โอเคต่อไปก็ อันนี้ก็จอดครับเดี๋ยวจะปรับเป็นขับเคลื่อน2ล้อฮะ
นะครับ โอเค
ใส่ diff lock
ก็จะไปดูในส่วนของ
ครับครับอันนี้ เดี๋ยวยูเทิร์น
เหมือนกับสลาลอมเล็กๆนะครับ แต่ช่วงล่างนุ่มนะเนี่ย
ใช้ความเร็วประมาณ40ครับอันนี้
ความเร็ว40นะครับ
เดี๋ยวไปที่40ครับ
มอ
โอเคครับ
ความเร็ว40นะครับ ก็มีศาสตร์ธรรมดานะครับแต่ก็ แก้ง่ายนะครับในความเป็นโอ้ช่วงล่างก็นุ่มนะนุ่มแต่ หนึบๆใช้ได้ให้ช่วงล่างมานุ่มดีไว้เฮ้ย นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นเนินสลับเหมือนกันครับเหมือนเนินสลับ
โอเคครับ
อันนี้เราก็ใช้ diff lock เข้าไปช่วยนะฮะกับระบบ four low นะฮะอันนี้
ใช้ four low เหมือนเดิม
บวก diff lock อันนี้
นะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงเนินสลับนะครับท่านผู้ชม แต่เมื่อสักครู่นะลอง feeling นะครับในความนุ่มนวลของโช้คอัพนะที่เป็นโช้คอัพ Fox เนี่ยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยเส้นมันนุ่มเส้นมันนุ่มนะครับนุ่มแต่อยู่นะเข้า slalom เมื่อกี้นะครับมีเสียการทรงตัวแน่นอนแต่ว่ามีการดึงมีระบบตัว ESP นะครับรักษาเสถียรภาพของรถด้วยนะครับ โอเคนะโอเคนะดีนะเฮ้ยเดี๋ยวต้อง ต้องดูในทาง on-road ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ เรามา off-road เราผ่านไปแล้ว2สถานี
สองสถานีครับ
เราเหลืออีก6สถานีนะครับอันนี้เป็นเนินสลับไปของเราดีกว่า นะครับล้อน่าจะเป็นล้อหลังนะหลังซ้ายที่ลอย
โอเคครับ
คืนนี้
ครับขึ้นนี้ครับ
โอเค
โอเคครับ
เนี่ยครับ แรงบิดเขาดีมากการทรงตัวดู
ตรงไปครับ
balance ของรถสินะครับและดูในเรื่องของ traction ในเรื่องของ การทำงานของระบบขับเคลื่อนกับ
ดิฟล็อกครับ
diff lock ของเขาซ้ายมานี่
ครับ ไปขึ้นเลยเนี่ยโอเคครับ
ขึ้นไป
โอเคครับหักขวาสุดครับอันนี้หักขวาสุด
ขวาสุดอ๋อไต่
ขึ้นเลย ไต่
ใช่ไหมอันนี้คือจะไต่
ครับ ให้มันไขว้ครับ
อ๋อจะค่อย
โอเคซ้ายสุดครับ
ซ้ายสุดเนาะ
ได้หลุดครับ
อ๋อแบบนี้เนาะ
ซ้ายขึ้นอีก
โอเคให้ไต่ไปนะครับ
ขวาครับขวาสุดครับ
จริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยเราต้องดูลายกันก่อนเนาะ
ซ้ายสุดครับ โอเคครับ ล้อลอยแน่นอนครับอย่างนี้
ล้อลอยครับล้อลอย
โอเคครับ
แล้วมุมก้มมุมเงยเขาดีด้วยนะครับเพราะมุมเจอมุมปะทะนะครับ32 องศานะ
ตรงเลยองศา
มุมจากใน29องศานี่สบายๆนะครับนี่ก็เป็นเนินสลับเหมือนกัน ถูกไหมเนาะ โอเคแต่นี้มันก็โอเคมันก็ คล้ายๆเมื่อกี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็
โอเค
อันนี้ก็ดูในเรื่องของแรงบ่งแรงบิดกับ traction กับตัว diff lock ด้วยนะครับ
โอเคครับอันนี้จะเป็นเนินสลับฮะ
เหลือเฟือ ไปแล้วนะครับเป็นขับ4แล้วนะครับขับ4แบบ4 high 5
station ต่อไปก็คือเป็นเนินเอียงอะครับ
เนินเอียงยาวๆเนาะเอียงซ้ายถ้าเราเจอเนินอย่างนี้นะท่านผู้ชมไปแบบช้าๆอย่าบูมบ่ามไปนะครับนี่องศาที่เขาเซตมาคือ30องศา แต่ความสามารถของรถคันนี้นะครับของ FX4 Max เนี่ยได้35องศา
ตรงไหมครับ
นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เข้าไปไต่ป่ะ นะครับ walking speed ไปเรื่อยๆครับไปนิ่ง
ขวาหน่อยครับขวานิดนึงโอเค
ๆขวาไปนะครับ
โอเคนิดนึงครับ
เขาอยากให้เราไต่สูงท่านผู้ชม
<laughs>
นะผมก็จะไหลๆลงเขาก็อยากให้เราไต่สูง นะครับ เนี่ยดู นี่ถ้าเป็นแฟนกันที่จะรักกันมากเนี่ยจะไหลชิดกันว่าเนี่ยโอ้นี่เอาสาวๆขึ้นมาที่เราเอียงไปแปะเขาได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ได้ชิดกันเลยฮะ
นี่ก็มาแบบนี้เบาๆครับมาแบบชิวๆไป นะ อันนี้ก็30องศานะครับความสูงเขายังไปได้อีกนะความเอียงที่รถคันนี้จะรับได้คือ35องศา แต่แค่นี้ก็ เกินละเกินใช้งานละ
อันนี้
อันนี้กี่องศาครับเนี่ยเนินนี้
ประมาณ40
40นี่สูงนะครับไปเราไปกันแบบเนียนๆครับท่านผู้ชมเอาส่งขึ้นไป นี่เป็นโฟโลมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนะครับ
อันนี้จะใส่ Hill Descent ช่วยนะครับตอนลง
ตอนลงนะครับเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมเราขึ้นชันๆแบบนี้ลง และเป็นการบิดด้วยนะครับผมโอเคด้วยนะครับนี่ผมปล่อยหมดแล้วนะ
โอเคที่พวงมาลัย
โอ้โหดูดิ ดูมันทำงานเร็วด้วยนะมันไม่ไหลฟุบลงไปนะนี่ขนาดผมยังไม่ได้ reset เลยนะอันนี้ปล่อยเป็นระบบ auto ของเขาอยู่นะ นี่ บอกเลยนะ คนที่ไหลเร็วที่สุดไงปาเจโรสปอร์ต นี่ก็เป็นเนินขึ้นลง
อันนี้เป็นขึ้นลงครับ
นะครับ
ขึ้นเนินนี้แล้วก็ลงเนินหน้าครับอันนี้เป็นเนินเอียงขึ้นซ้ายขวา
เนินเอียงขึ้นซ้ายขวาไปนะครับ โหแต่ช่วงล่างนุ่มว่ะ เฮ้ยชอบว่ะช่วงล่างนี้ เท่ดีอ่ะ
ขึ้นไหมครับ
เท่ดีอ่ะช่วงล่างนี้
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะปรับเป็น 4 High ครับอันนี้เข้าเกียร์
High โอเค
Y ทีครับ อันนี้ก็คือเนินขึ้นเอียงครับใช้ 4 High ส่งขึ้นไปได้เลยครับอันนี้ทางโค้งครับ
โอ้หายส่งขึ้นไปโอ้ย บิดด้วยนะโอ้โห
เอียงนะฮะ
บิดด้วยบิดด้วยนี่ส่งขึ้นไปเอาไป โอ้โห
โอเคครับ
ไอ้ถนนเราไม่กลัวเรากลัว10 ล้อเลย <laughs> ขึ้นมาเจอพี่เขาเนี่ยหัวเบ้อเร่อเลย นะครับ
โอเคตรงเลยครับ
ส่งนะ แต่ไม่ต้องส่งแรง ไปไปไป
กำลังเหลือๆครับ
เหลือเฟือครับ500 นิวตันเมตร213 แรงม้า
โอเคครับตรงไปเลยครับ
มองไม่เห็น
เรามีจอดกลางเนินครับ
ชึบชึบชึบ
โอเค ตรงนี้เราจะปรับเป็น 4 low ครับ
ดึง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  ดึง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 อ้าว
ขึ้นได้เลยครับดูเสาขึ้นตรงไปเลยครับ ขวาครับ โอเคครับไปได้เลยครับ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชม
ไปเลยครับ
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นมุมผมมากเลยเนี่ย ไป นี่ผมถอนหมดแล้วนะ
อันนี้ถ้าเกิดใช้สามารถบวกได้ครับเล่นได้เลยครับ
อันนี้ เราอยากจะมันช้าไปช้าไปไม่หนุกนี่ไปบวกไปนี่แต่การจะบวกลบเนี่ยนะท่านผู้ชมคอมพิวเตอร์เขาก็จะดูด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณอยากจะบวกแล้วไหลพรวดลงไปเขาก็ไม่ให้ทำนะเขาก็บวกแต่มีข้อจำกัดในเรื่องความปลอดภัยคุณเหมือนกันนะครับเขาดูองศาของการตกลงของรถด้วยนะครับแรงหน่วงของรถที่
ช้า
ทำปฏิกิริยากับแรง G เนี่ยนะครับยังไงเขาก็คำนวณอยู่แล้ว มันจะเพิ่มขึ้นได้นิดเดียว นะแต่หมายถึงว่าเขามีระบบให้คุณนะครับเป็น คันเดียวในคลาสนะครับที่มีให้อ๋อนี่ครับการขับเล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้า Ford Ranger FX4 Max นะครับสิ่งหนึ่งที่ได้รับรู้เลยคือในเรื่องของช่วงล่างนะครับความสูงของตัวรถที่ทำให้การขับขี่ off-road เนี่ยดีมากขึ้นลุยได้ดีมากขึ้นกว่าเจ้าตัว Ranger Wildtrak ปกตินะเราไม่ไปเทียบกับ Raptor นะ Raptor นั้นเขาพี่ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ไปลุยผมว่า มันน่าจะกินนะครับ กินกว่าค่ายอื่นนะ ตอนนี้ที่มองอยู่คู่แข่งเขาที่ผมมองอยู่ตอนนี้เนี่ยที่ว่าจะวัดในความเป็นออฟโรดที่ถูกเซ็ตช่วงล่างกันมาแบบนี้นะ ผมว่า Nissan Navara Pro4X นั่นแหละเจอกันเต็มๆนะครับ เพราะว่าค่ายอื่นเนี่ยไม่ได้เซ็ตช่วงล่างเฉพาะขึ้นมาสำหรับรุ่นที่เป็นออฟโรดนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษแบบนี้ก็มี Navara Pro4X ที่เซ็ตขึ้นมา มีเจ้าตัว FX4 Max คันนี้ของ Ford Ranger ที่เซ็ตขึ้นมานะครับ นี่คือในความเป็น off-road เดี๋ยวเราไปลองขับ off-road กันครับท่านผู้ชมครับว่า feeling จะเหมือนกับที่วิศวกรเขาบอกหรือเปล่าว่า เน้นในเรื่องของความนุ่มนวลด้วย แต่เมื่อกี้ขับ off-road มาโคตรนุ่มเลยบอกกัน เดี๋ยวรู้กันกับการขับ on-road ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามา ลองขับในความเป็น on-road แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีทั้งทางลูกรัง แล้วก็เป็นทางปูนด้วย ในความเร็วที่สูงขึ้นมาจากความเร็วของการใช้ออฟโรดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เนี่ยถ้าลองกันในทางลูกรังแบบนี้นะ ยังไงก็นุ่มนะครับเนี่ยเป็นรถที่นุ่มเลยอะ เซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างที่จะ เว้ย นุ่มว่ามันนุ่มไปไหมเนี่ย ดูแล้วมัน แม่อยากให้ตึกตึกสักนิดนึง
มันต้องรูดแบบนุ่มเลยนะพี่
เนี่ยถ้ารู้อย่างนี้นุ่มเลยแต่พอ
ใช่
เราช้าๆนิดนึงมันก็จะยุบยับยุบยับหน่อย นะครับแต่
เพราะมันจะมีความเป็นส่วนของแหนบด้วย
เนี่ยคนไทยเอาใจยาก พอนุ่มก็จะบอกว่านุ่มเยอะไปผมเองนั่นแหละ <laughs> นะครับแต่ต้องเป็นความเร็วหนึ่งนะครับความเร็วตั้งเนี่ย30 40เนี่ยสวยๆเลยพวงมาลัยแม่นนะ อันนี้ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่เลยนะครับในเรื่องของพวงมาลัยในเรื่องของ handling แต่พวงมาลัย feeling แตกต่างจาก Raptor นะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมพูดนี่ผมเสียงสั่น เลยเนี่ยนุ่มมาถึงท้องเลยเนี่ย แต่มันไม่ตึงนะมันไม่ตึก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 นะมันนุ่มมาเป็นครอบครัวจะดีนะท่านผู้ชมถ้านั่งแบบยิ่งนั่งนี่ขนาดนั่งแค่2คนนะครับยัง ค่อนข้างที่จะ soft ๆเลยถ้านั่ง4มีน้ำหนักบรรทุกหลังให้นิดนึงนะ
เลยก็ออก
โอเค นี่นะนี่เขายังพาเราไปโยกซ้ายโยกขวาอยู่เลย แต่ก็ดีนะเนี่ยรู้เลยสบายสบายมาก เนียนกว่า Wildtrak ชัวร์นะครับทั้งพวงมาลัยทั้งช่วงล่างเนียนกว่าถ้าเจอถนนแบบนี้นะถ้าเจอถนนแบบนี้นะ เจอลูกรังแบบนี้นี่มาดีกว่า Wildtrak แล้วยางก็ไม่แพงด้วยนะครับท่านผู้ชมยาง BF Goodrich ของ Ford Ranger FX4 นะครับตัวนี้ FX4 Max ตัวนี้นะครับไม่แพงด้วยนะ เส้น 7,000 กว่าบาทเองอะ ยางดีว่ะ ขณะที่ตัว Raptor เองนะครับเมื่อกี้ก็ผมก็ถามนะครับว่ายางของ Raptor เนี่ยรุ่นพี่เขาเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็ 7,000 ปลายๆต่อเส้นเขาปรับราคา Accessory ทั้งหลายมานี่ถือว่าเป็น Accessory นะยางลงมาเยอะนะในตัวของ Ford เองทำให้การแข่งขันดีขึ้นเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าดีขึ้นนะครับเพราะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของ Ford Ranger นะครับก็มาอยู่เป็นเบอร์ 3 ของตลาดเหมือนเดิมก็ยังแซง Mitsubishi Triton อยู่นะก็สนุกดีครับตลาดเบอร์ 3 นะเพราะเบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่ก็ปล่อย Toyota กับ Isuzu ไปนะครับผัดกันขึ้นผัดกันลงเพราะกุมภานี่ Isuzu แซงแล้วนะ กุมภานี่ Isuzu แซงโตต้าเข้าไปหลายพันคันเลยนะครับในยอดขายของรถกระบะเมืองไทยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตลาดรถกระบะเมืองไทยนะที่โตต้าถูกทิ้งห่างเยอะขนาดนี้ส่วนเบอร์ 2 เบอร์ 3เขาห่างกันเยอะอยู่แล้วนี่เราก็ขึ้นถนนปูนละ มะ อัตราเร่งก็เหมือนเดิมอัตราเร่งไม่ต้องพูดถึงกัน โอ้ยแต่ปีดปาร์ตดีเว้ยเซ็ตทดเกียร์มาดีมากกับล้อนี้ไม่มีกระด้างเลยมาแบบนวลๆเฮ้ย ถ้าไม่มองเรื่อง option นะคันนี้ น่าใช้กับ Wildtrak อีกอะ ถูกกว่า Wildtrak 70,000 อะแต่ option ไฮเทคหายไปเยอะเหมือนกันนะ อย่างโดยเฉพาะเบาะไฟฟ้านี่ไม่มีแอร์แบ็กจาก Wildtrak เนี่ย6ลูกตัวนี้2ลูกไม่ไปมอง Raptor นะไม่มองรุ่นพี่ Raptor นะเพราะ Raptor หลุดไปละเขาสุดยอดของเขาไปละเรามองใน range การใช้งานนะครับระหว่าง Wildtrak กับตัวนี้ใน feel ลองขับแบบสั้นๆวันนี้ก็จับอาการได้บางอย่างนะครับเดี๋ยวบางอย่างก็ต้องใช้ระยะทางในการขับสัก100-200 โลว่าจะจับอาการเขาได้ในแบบไหนบ้างนะแต่ในวันนี้ในตอนนี้คือช่วงล่างดีช่วงล่างนุ่ม Wildtrak ยังติดแข็งหน่อยยังติดตึกๆหน่อยก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับว่าในส่วนของวิ่ง on-road เนี่ย ก็ทางเราก็ขอนะครับว่าให้ทาง Ford เขาจัดให้หน่อยเพราะเดิมเนี่ยเขามีแต่ station off-road เราก็บอกว่า ขอให้ on-road หน่อยดีกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะคาใจอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆนี่ขอสักนิดหนึ่งแล้วกันพวกเราก็จะได้มีสิ่งที่นำมานำเสนอให้แฟนๆรายการของแต่ละช่องทางของแต่ละคนได้นะครับก็เขาก็เลยจัดให้ก็เป็นเส้นทางที่อยู่รอบบ่อ นะครับบ่อขุดนี่แหละเนี่ยดูสิเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเนี่ยผมจะไปทางที่มันดุกดักดุกดักเลย แล้วมันไม่ตึงอ่ะมันไม่ตึกๆอ่ะมัน soft มาก แต่ถ้าพูดในเรื่องความทนทานนะก็ต้องยอมรับว่า Raptor ทนกว่านะในเรื่องของ Fox ในเรื่องของช่วงล่างแต่ก็อันเนี้ยใช้งานทั่วไปโคตรดีแล้วก็อยู่ใน range ราคาอยู่ในงบประมาณที่ เอื้อมถึงง่ายกว่าเพราะ Raptor ก็ไปแล้ว ราคาก็1.7 ล้านตัวนี้ก็อยู่ที่ 1189 ยังไม่ถึง1.2 ล้านPro 4X ของ Nissan Navara เจอคู่แข่งที่น่ากลัวมากๆแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกับการลองขับในความเป็น on road แต่มีแอบ off road อยู่ตลอดเลยนะนี่กุกกักกุกกักอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยในราคาค่าตัวที่ 1.189 ล้านบาทแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งเมื่อเทียบกับการใช้งานในแบบคร่าวๆแบบนี้เนี่ยน่าใช้หรือไม่น่าใช้ครับ และเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการลองขับเจ้า Ford Ranger FX4 Max คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดุดันนะในหน้าตารูปร่างรูปทรงที่ดุดัน ดูดิบมากขึ้น ดูแมนมากขึ้นเมื่อเทียบกับ Ford Ranger Wildtrak ทิศทางการตลาดเขาแตกต่างจาก Wildtrak ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ คันนี้นะครับ FX4 Max เน้นกลุ่มลูกค้าที่ชอบ off-road ชอบลุยและขับใช้งานในเมืองเป็นหลักด้วย ไม่ได้ลุยอย่างเดียวเหมือน Ford Ranger Raptor ไม่ได้ใช้งานในเมืองเน้นๆ อย่างเดียวเหมือนเจ้า Ford Ranger Wildtrak แต่เจ้า FX4 Max คันนี้เนี่ยลุยได้ด้วยและใช้งานในเมืองได้ด้วย ดังนั้นเขาถึงเซ็ตช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น และก็จริงด้วยครับท่านผู้ชมครับ เจ้า FX4 Max คันนี้เนี่ยเมื่อผมนำไปลองขับในเส้นทาง on road ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเขานุ่มนวลจริง ขับสบายมากขึ้นนุ่มนวลมากขึ้น ทั้ง on-road และ off-road ที่สำคัญพวงมาลัยเขาแม่นยำมากขึ้นด้วย ก็น่ากลัวไม่น้อยนะครับ กับราคาค่าตัวที่ 1.189 ล้านบาท เมื่อแลกกับสมรรถนะที่ดีมาก ๆ อย่างนี้ ในความเป็นออฟโรดที่ดีมาก ๆ แต่เป็นออฟโรดในสายหวานนะ สายหวานในที่นี้หมายถึงว่าในช่วงล่างที่นุ่มนวลแต่เครื่องยนต์แรงบิดผ่าน 100%อยู่แล้ว แต่หวานในความเป็นช่วงล่างที่นุ่มนวลมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้ง on-road และ off-road แต่ถ้าใครเป็นสายออฟโรดจ๋าๆนะครับอาจจะไม่ชอบนะ เพราะเจ้าตัวนี้มันนุ่มไปในความเป็นออฟโรดนะครับ ถ้าคุณเทียบกับ Raptor Raptor ดูแข็งแรงดูบึกบึนมากกว่า คันนี้ลุยได้ไหมลุยได้ดีกว่า Wildtrak แต่ก็สู้ Raptor เขาไม่ได้แน่นอน ทั้งในเรื่องของความทนทาน ทั้งในเรื่องของสมรรถนะ แต่ถ้ามองใน range เดียวกันแล้ว ในความเป็นกระบะ off-road range เดียวกันแล้วเนี่ย Ford Ranger FX4 Max คันนี้เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าใคร และเด่นในเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลด้วย ยาง BF Goodrich ตัวนี้นะครับ ราคาเส้นละ 7,000 กว่าบาท ถือว่าทำราคาได้ดีมากๆ เมื่อเทียบกับสมรรถนะ เมื่อเทียบกับราคา ถามผมว่าชอบหรือเปล่า ในมุมมองผมนะ 1.189 ล้านบาทเนี่ยในความเป็นช่วงล่าง ในความเป็นเครื่องยนต์ผ่าน 100%ได้รถออฟโรดที่ใช้งานในเมืองได้ดีมากๆ ช่วงล่างที่นุ่มนวลแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ของกลุ่มครอบครัวที่อยากไปออฟโรดในบางครั้งบางคราว และไม่ต้องทนกระเด้งกระดอนกับช่วงล่างออฟโรดที่แข็งๆอีกต่อไปแล้ว ตัวนี้มาตอบโจทย์คุณในแบบนั้น ถ้าคุณอยากใช้ on-road สัก 80%ของชีวิตจริงเป็น on-road และเข้าออฟโรดบ้างในเวลาว่างของคุณนะครับ ในวันหยุดของคุณเจ้า FX4 Max ตอบโจทย์นั้นแน่ ๆ เพราะคุณได้ช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างบ้านๆ แต่ลุยออฟโรดได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกกระบะที่เป็นกระบะยกสูงและเน้นออฟโรดเนี่ยช่วงล่างแข็งทั้งสิ้นตัวนี้นุ่มนวลที่สุดละนะครับและพละกำลังเหลือเฟือด้วย ขาดก็แต่สิ่งอำนวยความสะดวกไฮเทคเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับที่เขายังไม่มีให้เบาะไฟฟ้าไม่มีให้กากเหมือนกับเจ้า Pro 4X ถุงลมนิรภัยเหลือแค่ 2 ลูก จากรุ่น Wildtrak ที่เป็น 6 ลูก แต่ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาค่าตัวเขาต่างจาก Wildtrak 76,000 บาทเหมือนกัน ราคาไม่ได้เท่ากัน ราคาเขาอยู่ที่ 1.189 ล้านบาท ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ในวันนี้นะครับเป็นการลองขับแบบครั้งแรก เป็นการลองขับแบบคร่าวๆเท่านั้น แต่สิ่งที่เรารับทราบได้อย่างชัดเจนคือบุคลิกของ FX4 Max ของ Ford Ranger คันนี้เนี่ยนุ่มนวลสุภาพเรียบร้อย เป็นออฟโรดที่ขับสุภาพมากๆ สุภาพในความเป็นช่วงล่างนะ แต่พละกำลังเครื่องยนต์ดุดันเหมือนเดิม ใครที่อยากได้รถออฟโรดที่ดูดุดัน แต่เป็นมิตรกับครอบครัวของคุณ เป็นมิตรกับผู้นั่งทั้ง 3 ท่านของคุณ FX4 คือคำตอบที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เขานุ่มนวลที่สุดในคลาสแล้วและหนึบด้วยพวงมาลัยโคตรแม่นเลยบอกได้เลยว่า Ford ยังคงจุดเด่นในเรื่องของ handling และช่วงล่างดีที่สุดในคลาสของรถกระบะเมืองไทยวันนี้ และนี่คือข้อสรุปของ autolifethailand.tv ครับ และผมนิธิ ท้วมประถม คุ้มหรือไม่คุ้มในวันนี้น่าใช้ แต่คุ้มหรือไม่คุ้มขอลองขับเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งหน้าว่าเมื่อเราลองขับกันยาวๆแล้วหลายๆร้อยกิโลแล้วเนี่ยเจ้า FX4 Max คันนี้เนี่ยน่าใช้หรือเปล่า แต่วันนี้น่าใช้ในความเป็น on-road และ off-road ในเบื้องต้นแล้วล่ะครับท่านผู้ชมคิดอย่างไรกับการเซ็ตช่วงล่างในแบบนี้ท่านผู้ชมคิดอย่างไรกับออปชันที่เขาให้มาในแบบนี้กับราคาค่าตัวที่ 1.189 ล้านบาทแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ ผมพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับ autolifethailand.tv และผมนิธิ ท้วมประถมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ